การจัดการความเสี่ยง โลกกำลังอยู่ในกระแสการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งจะกระทบต่อการดำเนินธุรกิจและวิถีชีวิต ของเราทุกคน ถ้าเรามองข้ามช่วงวิกฤตไวรัสโควิด-19 ออกไประยะยาว ช่วงที่ผู้คนเลิกกังวล เรื่องของโรคระบาดนี้ เชื่อว่า เหตุการณ์ไวรัสโควิด-19 ครั้งนี้จะเป็นเสมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้หลายๆเทรนด์ที่แต่เดิมเชื่อว่าใช้เวลาอีกหลายปี
ความเสี่ยงด้านการผันผวนของราคาวัตถุดิบและต้นทุนการผลิตสินค้า เนื่องจากปัจจุบันจำนวนยอดขายของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นยังมีจำนวนที่ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับขนาดของตลาดโดยรวม ทำให้การบริหารจัดการด้านการผลิตสินค้าของโรงงานอุตสาหกรรมของบริษัทอาริกาโตะฟู้ดยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายต่างๆในการผลิตสูงขึ้นตามไปด้วย โดยบริษัทได้กำหนดแนวทางให้กับทุกหน่วยงาน อาทิ ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายผลิต และฝ่ายการตลาดประสานงานร่วมกัน เพื่อให้สามารถบริหารจัดการกำลังการผลิตและควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเน้นการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้ครอบคลุมอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างยอดขายและนำไปสู่การช่วยลดต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายต่างๆลงอีกด้วย การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านการผันผวนของราคาวัตถุดิบและต้นทุนการผลิตสินค้า เพื่อรับประกันคุณภาพของวัตถุดิบอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้ให้ความสำคัญกับการจัดการวัตถุดิบหลักและผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบเสมอ บริษัทมิเพียงแต่ประเมินคุณภาพ เทคโนโลยี ประสิทธิภาพ การจัดส่ง ราคา และความน่าเชื่อถือด้านอื่นๆของผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังวิเคราะห์สถานภาพทางการเงินอีกด้วย บริษัทได้ทำสัญญาซื้อขายเบื้องต้นและสัญญารับประกันคุณภาพกับผู้จัดจำหน่ายซึ่งมีบทบาทสำคัญในการบริหารคุณภาพของสินค้า นอกจากนั้นในปี 2564 บริษัทยังได้เริ่มทำงานทบทวนเนื้อหาในสัญญาดังกล่าว และกระตุ้นให้เกิดการปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงในการผลิตและต้นทุนการผลิตสินค้า ความเสี่ยงด้านการแข่งขัน ในฐานะผู้ให้บริการด้านการผลิต บริษัทต้องแข่งขันไม่เพียงเฉพาะกับคู่แข่งที่มีรูปแบบธุรกิจแบบเดียวกันเท่านั้น แต่จะต้องแข่งขันกับลูกค้าเองด้วย เพราะการผลิตของบริษัทจะต้องดีกว่า หรืออย่างน้อยอยู่ในระดับเดียวกันกับของลูกค้า ด้วยเหตุนี้ บริษัทจึงต้องแข่งขันกับคู่แข่งขันของลูกค้าเช่นกัน บริษัทจึงเผชิญเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านการแข่งขันในลักษณะนี้ การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านการแข่งขัน เนื่องจากความนิยมในอาหารสำเร็จรูปเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในประเทศไทย จึงทำให้มีผู้ประกอบการรายใหม่ๆเกิดขึ้นจำนวนมาก และมีคู่แข่งขันบางรายเปิดร้านอาหารแนวเดียวกับของบริษัทในทำเลที่ใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตาม บริษัทมีนโยบายแข่งขันด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ บริการ การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ และการจัดกิจกรรมการตลาดในรูปแบบต่างๆ โดยไม่เน้นการตัดราคา ทั้งนี้บริษัทคำนึงถึงคุณภาพอาหาร และใส่ใจในสุขภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญ อีกทั้งบริษัทมีความเชื่อว่ายิ่งการแข่งขันมีมากขึ้นเท่าใด ย่อมส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมอาหารมากขึ้นเท่านั้น เพราะจะทำให้การเติบโตของตลาดในธุรกิจประเภทนี้เติบโตมากยิ่งขึ้น ซึ่งย่อมส่งผลให้ธุรกิจของบริษัทเติบโตขึ้นไปด้วยเช่นกัน
ความเสี่ยงด้านการทุจริต การทุจริตเป็นปัญหาร้ายแรงและเป็นอุปสรรคต่อความยั่งยืนของบริษัท ซึ่งส่งผลให้เกิดความสูญเสียทั้งทางการเงินและไม่ใช่ทางการเงิน เช่น กำไร ค่าปรับ และชื่อเสียง การทุจริตอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา แม้ในกรณีที่บริษัทมีมาตรการและการควบคุมภายในที่เข้มงวดก็ตาม บริษัทจึงควรใส่ใจและจัดการความเสี่ยงนี้ การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านการทุจริต บริษัทได้กำหนดนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชัน จรรยาบรรณองค์กร และนโยบายที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีโปรแกรมให้ความรู้แก่พนักงานทุกคน อีกทั้งบริษัทยังให้พนักงานและคู่ค้าทางธุรกิจ มีช่องทางการแจ้งเบาะแสได้หลายทาง เพื่อต่อต้านการติดสินบนแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริต CAC ความเสี่ยงจากผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะเศรษฐกิจสามารถเกิดขึ้นได้และอาจมีผลกระทบต่อระดับการบริโภคและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค จากความผันผวนและความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจในบางช่วงส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจในด้านต่างๆ อาทิ ต้นทุนวัตถุดิบ และค่าแรงที่ปรับตัวสูง ทำให้ผู้ผลิตต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้น รวมถึงภาระรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ทำให้อัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ของครัวเรือนทั่วประเทศเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อกำลังการซื้อของผู้บริโภคที่ลดน้อยลง การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงจากผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ การพัฒนาและทบทวนนโยบายและขั้นตอนการบริหารความเสี่ยง เพื่อจัดการความเสี่ยงทั้งหมดข้างต้น บริษัทจะเฝ้าระวังและวิเคราะห์เหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัทอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากผลกระทบเชิงลบจากเหตุการณ์ เช่น สงครามการค้าระหว่างอเมริกันกับจีน หากสงครามการค้าดังกล่าวอาจก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกใดๆ ด้วยการเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกได้ บริษัทควรดำเนินการที่เหมาะสม โดยไม่ให้เสียโอกาส ไม่ว่าในกรณีใดก็ตาม ภายใต้สถานการณ์ที่ยังผันผวนเช่นนี้ บริษัทควรรักษากระบวนการตรวจสอบสถานะอย่างเข้มงวดก่อนตัดสินใจ
ความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ธุรกิจเราต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ หลายบริษัทต้องปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ นี่คือรูปแบบการปรับตัวให้พร้อมกับ New Normal ในยุคไวรัสโควิด-19 แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 มีทิศทางที่คงที่สะท้อนให้เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในไทยที่คงมีอย่างต่อเนื่อง ภาครัฐจึงประกาศผ่อนปรนมาตรการในบางพื้นที่ ซึ่งในธุรกิจที่ได้รับการผ่อนปรนคือธุรกิจร้านอาหาร ยังเจอความท้าทายและเผชิญกับปัจจัยหลากหลายอย่าง ทั้งการระบาดของไวรัสโควิด-19 การหดตัวและชะลอตัวในภาค การท่องเที่ยวจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติและไทยที่ลดลงอย่างหนัก อีกทั้งปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่ชะลอตัว อันเป็นผลจากการที่ภาคธุรกิจต่างๆ ต้องปิดตัวลงชั่วคราว ซึ่งส่งผลต่อธุรกิจและผู้บริโภคมีความระมัดระวังในการใช้จ่าย มีกำลังซื้อที่อ่อนแรง จากความเสี่ยงที่กดดันข้างต้น การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 กินร้อน ช้อนส่วนตัว ล้างมือ และสวมหน้ากากอนามัย เป็นประโยคที่เราได้ยินกันอย่างคุ้นหู รวมไปถึงการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 บริษัทได้กำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุข โดยการกระจายข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการป้องกันและการรักษาสุขอนามัยถึงตัวพนักงาน เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีการปฏิบัติตัวอย่างมีความถูกต้องในช่วงที่มีการระบาดของโรคนำไปสู่การที่จะสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีความต่อเนื่อง นอกจากนี้บริษัทเองก็ทำการติดตามสถานการณ์และข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เนื่องจากความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงมีความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือภัยคุกคามทางด้านเทคโนโลยีที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่าจากความผิดพลาดของระบบ ข้อผิดพลาดของมนุษย์ การโจมตีทางไซเบอร์ เป็นต้น หากระบบสารสนเทศขัดข้องหรือประสบสถานการณ์ใดๆ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้อมูลสูญหาย ข้อมูลรั่วไหล การไม่ทำงาน และการทำงานผิดปกติ ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงและร้ายแรงต่อบริษัทในด้านต่างๆ ทั้งการดำเนินงาน ความสามารถในการแข่งขัน ความน่าเชื่อถือ และในที่สุด ชื่อเสียงในอุตสาหกรรม การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทได้มีการจัดทำระเบียบการจัดการระบบสารสนเทศและนโยบายความปลอดภัยด้านไอทีขึ้นใหม่ ภายใต้นโยบายและข้อบังคับเหล่านี้ บริษัทได้ใช้มาตรการรักษาความปลอดภัย เช่น การติดตั้งไฟร์วอลล์ ฮาร์ดแวร์คู่แฝดที่ทำงานร่วมกัน ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัส ซอฟต์แวร์แพตช์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการสำรองข้อมูล การอนุญาตเข้าถึงระบบที่สำคัญ เป็นต้น นอกจากนี้บริษัทยังสร้างความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาความปลอดภัยด้านไอทีให้กับพนักงานผ่านการให้การศึกษาและการฝึกอบรม และการทำการประเมินความเสี่ยงและตรวจสอบเป็นประจำ